สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Crypto Asking with Nutty นะคะ โอเค หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันก็จะมีกระแสเหรียญแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Safe Moon Safe Mars Safe Earth Safe มากมายหลายแห่งเหลือเกิน โอเค วันนี้นัตตี้ก็จะมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยเหรียญตัวนี้ชื่อว่า Safe Pizza แต่ว่า Safe Pizza อันเนี้ยคือเข้าใจว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะมีโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่าแบบ Pizza Pizza something แล้วแบบว่าแต่คืออันนี้คือเป็นคนละโปรเจกต์กันนะคะ คือเบื้องต้นน่ะนัตตี้จะบอกว่าเดี๋ยวนัตตี้จะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุใดอะทำไมนัตตี้ถึงมาแนะนำเหรียญนี้ โอเค แต่คือก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกับเอ่อไปดูข้อมูลของเว็บพิซซ่านิดนึง แล้วก็เดี๋ยวลิงก์ที่วันนี้นัตตี้เปิดอะค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะใส่ไว้ในคำอธิบายนะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นเว็บไซต์นะคะ safepizza dot finance นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว tokenomics นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือ ownership เอาหมดนะคะ ติก แอล พี นะคะ ก็คือตัวนี้ก็หัก tax ไปนะคะ ปุ๊บปั๊บ อันนี้ก็คือเผา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อม passive reward นะคะ ก็คือตามคอนเซ็ปต์แค่ถือไว้เฉยๆก็ได้เงินละ ก็จริงๆก็เป็นอารมณ์แบบเหรียญกาวเนอะ จริงๆต้องบอกก่อนว่า อันเนี้ยไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะคะ เอ่อ I'm not financial advisor this is not financial advisor คือแบบว่า เอ่อ ต้อง ต้องแบบพิจารณาด้วยความระมัดระวังนะคะ จริงๆ โอเค เบื้องต้นเนี่ยเรามาดู roadmap กันดีกว่า roadmap เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ คิว สอง เนอะ เราก็จะมาดูกัน อันนี้ก็คือเป็น Daily Twitter Pizza Giveaway นะคะ ซึ่งโอเค ถ้าเกิดใครเผื่อแบบว่า เอ๊ะ อยากจะไปลองเล่นๆดูนะ อ่ะ ก็ลองเข้าไปที่ Twitter กัน Twitter ของ Pizza ค่ะ เขาจะมีการ random แจกเหรียญพิซซ่า เออ นี่อย่างวันนี้ อันเนี้ย อย่างเมื่อคืนเนี้ยก็เพิ่งแจกกันไป ก็คือจะเป็น Daily Giveaway อันนี้คือแจกพิซซ่าเลย ปึ๊ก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  แค่เรารีทวีตเท่านั้น เออ เราก็จะได้ได้มีโอกาสได้แบบไปชิงโชคละ แล้วก็เดี๋ยวทาง แล้วปกติแล้วค่ะ ทางเนี่ยเขาก็ทาง ทางพิซซ่าค่ะ เขาก็จะแบบทุกๆ พอมันแบบมันได้ ได้เจ้าไหนแล้วเนี่ย อ่า ทางพิซซ่าเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนอัดเป็น short clip วิดีโอขึ้นมาเหมือนกับประมาณว่าวิธีที่เขาแบบเลือกผู้ชนะเลือกผู้ได้รับรางวัลคือเขา random มานะ เขาก็จะแบบไม่ได้มีการล็อบบี้กัน ซึ่งของงวดล่าสุดเมื่อวานนี้ เมื่อคืนเนี่ยก็จะเป็นของคนนี้ได้ไปนะคะ Heroic ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็ได้รับเหรียญเขาเรียบร้อยแล้วเขาก็มาโพสต์ขอบคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว Twitter นะคะ ก็คืออยากจะให้ไป follow กัน เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีแบบแคมเปญเหมือนแบบแค่รีทวิตนะ ก็มีสิทธิ์ชิงโชคแล้ว ก็น่ารักดี คนที่ได้ก็ได้ประจำมาเนอะ โอเค กลับมา ก็คืออันนี้ก็จะมาดู roadmap นะคะ Daily Twitter นะคะ ปู้คอย ปู้คอยตอนนี้ก็ add แล้วนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวนะจะแปะ address ไว้ให้นะคะ address ก็คือจะเป็นตัวนี้เลย นี่ก็คือจะเห็นเป็นกราฟละ โอเค อันนี้คือจะเป็นกราฟง่ายๆ ตัวเป็นกราฟพิซซ่า คือเบื้องต้นเนี่ย ก็ตอนนี้มันก็เป็นกราฟขาขึ้นนะเนอะ ก็ ก็เป็นโอกาสที่ดี <laughs> แต่ว่าก็ไปดูอันนี้กันดีกว่า อันนี้อีกอันหนึ่งที่คืออยากจะให้ดูก็คือจะเป็นเอ่อจะเป็นตัว บี เอส ซี Scan นะคะ Token นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยเป็นของ SafePizza นะคะ Address ก็คือจะเป็น Address ตรงนี้นะคะเดี๋ยวตีแปะไว้ให้ ประเด็นคืออยากให้ดูตรงนี้ ตรงนี้คือ Token Holder ทั้งหมด คือตอนนี้เหรียญพิซซ่ามี Token Holder เพียงแค่ สี่พันหกร้อยสามสิบ Address เท่านั้นเอง ก็ตีกลมๆ ก็ตีกลมๆว่าสักแบบ สี่พัน คน สี่พันหกร้อย คนอะไรเงี้ย ก็ ก็น่าสนใจ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะไปดู Analytics ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกราฟ คือตัวนี้ราคามันเพิ่งเข้ามาเมื่อตั้งเมื่อวันแรกจะเป็นวันที่ สิบเจ็ด เนอะ อันนี้ก็คือจะเป็นกราฟ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็จะมีช่วงที่เขาแบบปั๊มกัน ตึ๊บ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  ตอนนี้มันก็จะพอมีแกลบให้เข้า พอเราเข้าไปดูใน PooCoin ค่ะ มันก็จะมีแบบ indicator ง่ายๆ ที่เราแบบสามารถใช้ได้นะคะ ปกติอันนี้นัตตี้ก็ใช้ตัวง่ายๆ สองตัวนะคะ ปกตินัตตี้จะใช้ตัว เอ่อ ball Bollinger Band ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีก แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ กราฟมันก็จะประมาณนี้ค่ะ ลองดูง่ายๆ ก็ลองดูกัน แล้วก็แบบคือกราฟตัวนี้มันก็จะเหมือนแบบว่าช่วยให้เราสามารถแบบ predict ราคา คาดการราคาได้ ก็จะได้แบบกะเวลาที่จะเข้าแล้วถูกเอา แต่ว่า คืออาจจะไม่ได้มารีวิวเรื่องกราฟนะคะ โอเค เพราะว่ากราฟเราก็ไม่ค่อยเก่งเนอะ ก็ไปดูกันดีกว่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Medium นะคะของพิซซ่า ตรงนี้ก็คือที่น่าสนใจเนี่ย ก็คือถามว่าอันเนี้ยคือ คิว สอง เป็นแผนของเขา ก็คือเว็บไซต์ Launch อันเนี้ย โอเค Every good project has one pizza นะคะ Daily Pizza Giveaway ก็คือตัวนี้นะคะ ที่เขาแจกใน Twitter นะคะ PooCoin Ad โอเค ตอนนี้ก็คือเข้าไปที่ PooCoin แล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังจับตามองอยู่ Coin Gecko and Coin Market Cap Listing คือเมื่อเช้าเนี่ย Nutty เช็คใน Coin Market Cap แล้วนะคะ Nutty ยังไม่เห็นตัว Save Pizza นะคะ ก็ไม่เป็นไรก็รอดูกันไป แต่ว่าตัวนี้ก็จะน่าสนใจนิดนึง Holder Exclusive เอ็น เอฟ ที นะคะสำหรับคนที่ถือพิซซ่ามากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับของ supply เนี่ย โดยที่ไม่มีการขายเลยเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ AirDrop นะคะ เป็น Unique เอ็น เอฟ ที นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ X Club นะคะ Club เนี่ยที่คือแบบค่อนข้างน่าสนใจมาก คือแบบว่ามันจะเป็น Paid Membership Club นะคะ ก็คือว่า Early Call on Vetted บี เอส ซี Project Vetted ตรงนี้คือแบบได้รับการตรวจสอบแหละ คือแบบว่าพอเวลาเราแบบมีโปรเจกต์ บี เอส ซี อะไรใหม่ๆเนี่ย เราก็จะแบบดูเรื่องก่อนชาวบ้านเขาเนอะ อันนี้ก็แบบเป็นน่าสนใจมาก โอเค เบื้องต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเว็บไซต์ ถ้าไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกัน ถามว่าวิธีซื้ออ่ะ ซื้อที่ไหนก็คือง่ายๆเลย ซื้อเข้าไปที่ Pancake Swap แต่ว่ามันก็จะมีทริคนิดนึง ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กัน อันนี้ก็คือไปที่ trade ไปที่ Exchange นะคะ สังเกตดีๆว่าแบบว่าเหรียญที่มันเป็นแบบเหรียญกาวลักษณะเนี่ย มันก็จะมีการตั้งแบบ อ่า slippage ก็จะอยู่ที่มัน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เผอิญเมื่อวานเนี้ยได้ เอ่อ ได้คุยสั้นๆผ่านทางคอมเมนต์ YouTube นะคะ กับคุณกิติ คุณกิติเขาก็มีแบบให้แท็กติกมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว แต่คือนัตตี้ก็ลองละก็แบบไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือเหมือนบางคนเขาก็ทำได้นะบางคนเขาก็แบบเออทำไม่ได้แต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้คือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า Pancake Swap ตอนนี้เป็นเวอร์ชันสองละก็คือสาย แอล พี ก็อย่าลืมไป migrate กันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอะจะมาซื้อ บี เอ็น บี ตรงเนี้ยแล้วเราจะมาซื้ออ่า Safe Pizza นะคะเบื้องต้นอะตรงเนี้ยนัตตี้อะอ่า add พิซซ่าไปละถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบว่ายังไม่ได้ add นะคะก็คือสามารถ copy address ตรงนี้ได้เลยคือคลิก copy นะคะเอามา paste ไว้ตรงนี้ฮึบก็จะเจอนี่เลยเป็นพิซซ่านะคะก็คือสามารถกด add ได้เลยอันนี้คือ Nutty add ไปแล้วนะคะโอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อ วี สอง เนี่ยสมมุติ Nutty บอกว่า Nutty อยากซื้อประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ็น บี อ่ะคือเราจะเห็นเลยว่าแบบ price impact too high ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคือมันจะแบบมันจะไม่สามารถกดได้แล้วคือแบบต่อให้ได้อะมันก็จะได้แบบได้ในจำนวนที่น้อยมากเพราะฉะนั้นวิธีที่แบบแนะนำให้ซื้อนะคะก็คือจะให้ไปเข้าไปที่เวอร์ชันหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่าค่ะก็จะไปซื้อตรงนี้กันโอเคเดี๋ยวจะมาแนะนำ trick ที่ทางคุณกิติแนะนำมานะคะโอเคเดี๋ยวสมมุติว่าวันนี้เราจะซื้อพิซซ่าตรงนี้เลยพิซซ่าสมมุติอ่าเนี่ยนัตตี้อยากจะซื้อเป็นอ่าอยู่เป็น บี เอ็น บี ก็ได้เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮึบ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 ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแล้วกันนะฮึบฮึบฮึบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี นะคะก็จะได้พิซซ่ามาจำนวนเท่านี้นะคะก็คือก่อนอื่นก็คืออย่าลืมไปตั้งที่ slippage นะคะคือเบื้องต้นเนี่ยคือ slippage อะถ้าเกิดจะให้แบบซื้อแล้วให้มันผ่านมันจะตั้งอยู่ที่ประมาณแบบสิบ สิบเอ็ด สิบสองอะไรประมาณนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่แบบว่ามีเพื่อนในเพื่อนในเพื่อนใน Facebook แชร์กันมานะคะก็จะใช้เป็นใส่เป็นศูนย์นะคะแล้วก็ใส่เป็นคอมมานะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งอ่ะอันนี้มันจะไม่ขึ้นเครื่องหมายคอมมานะแล้วเราก็โอเคปิดแท็กติกของมันก็คือคือแต่ว่าตรงนี้เราให้ใส่จุดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เออสิแล้วเรามาลอง swap ดูกันว่าได้หรือเปล่าเนาะเออคือเดี๋ยวพอ swap เสร็จอ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกนิดนึงนะคะคือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าคือเวลาที่เราแบบ swap เหรียญพวกนี้ใช่ไหมเราก็จะต้องเสีย slippage slippage เนี่ยก็ประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ละแล้วถ้าเกิดเราก็จะไปโดน tax อีกสมมุติแบบของเหรียญบางเหรียญไหนที่แบบมี tax อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็เท่ากับแบบตอนเข้าอ่ะต้องเสียประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเออเพราะฉะนั้นคือแบบว่ากว่าที่จะแบบว่าได้กำไรแล้วแบบว่าได้กำไรเสร็จแล้วมาขายด้วยอะไรเงี้ยก็แบบเพื่อนๆก็อย่าลืมแบบคำนวณจุดคุ้มทุนกันดีๆนะคะ โอเค มาแล้ว คือเราก็ไม่เข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตเราช้าหรือว่า แต่ปกติอินเทอร์เน็ตเราไม่ช้านะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็จะ confirm นะคะ อันนี้ก็คืออย่าลืมก็คือเชื่อมต่อที่ MetaMask นะคะ คือจริงๆอ่ะนัตตี้คิดว่าเหรียญ Safe Pizza เนี่ยน่าจะซื้อใน Trust Wallet ได้ด้วย แต่ว่าเอ่อนัตตี้อาจจะชอบชอบซื้อเหรียญผ่านทางอ่าผ่านทาง MetaMask มากกว่า ก็เลยจะไม่ค่อยได้ซื้อผ่าน Trust Wallet นะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะซื้อเรียบร้อยนะคะฮึบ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 ไปแปะไว้ก่อนนิดนึง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในกระเป๋าตังค์นิดนึงนะคะ เบื้องต้นนะคะ พอเราซื้อเหรียญ Safe Pizza มาแล้วเหรียญ Safe Pizza ก็จะเข้ามาอยู่ใน MetaMask เรานะคะ ว่าคือจริงๆก่อนหน้านี้นัตตี้ก็ซื้อ Safe Pizza มาส่วนหนึ่งละ ก็กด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 ไปเมื่อเช้านี้นะ ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนิดนึง โอเคสำหรับใครที่เหมือนแบบ เอ๊ะ พอซื้อเหรียญพิซซ่าแล้ว แต่ทำไมเหรียญพิซซ่ามันยังไม่ขึ้นใน wallet นะคะ ก็คือจะให้ไปที่ add token นะคะ ก็คือ copy นะคะ copy อ่า address ของ pizza Safe Pizza นะคะ แล้วก็มาใส่ในตรงนี้ add token ได้เลย แต่ว่านัตตี้กำลังสงสัยว่าทำไม MetaMask นัตตี้ไม่มาโอเคค่ะ ก็เมื่อกี้นัตตี้ไปเปิด MetaMask มานะคะสำหรับเหรียญของ Safe Pizza นะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น เอ็น เอฟ ที อันนี้น่าจะเป็นพิซซ่า มันก็จะค้างๆนิดนึง โอเค เบื้องต้นนะคะ เอ็น เอฟ ที อยู่นี่ ถอย ถอย แอบซื้อ เอ็น เอฟ ที ไปนิดนึงนะ โอเค แล้วก็เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวนะก็จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะคะ ในส่วนของตัวเหรียญพิซซ่า คือเหรียญพิซซ่าเนี่ยมันก็เป็นเหรียญกาวแหละ มันก็เอ่อเป็นเหรียญที่อ่าก็เป็นเหรียญกาวเนอะ ก็อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครมองเห็นถึงโอกาสในการทำกำไรเนี่ย ก็คิดว่าตอนนี้ก็ยังสามารถเข้าได้ เพราะว่าพอดูจาก บี เอส ซี Scan ละ อึ๊บ มันเพิ่มขึ้นละเนี่ย ก็คือเป็นคนถือก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบก็โดยส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ยังไม่ได้ มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเนอะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกราฟปูคอยนะคะ ก็คือทรงกราฟก็คือประมาณนี้ โอเค เบื้องต้นถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจก็เข้าไปเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าใครซื้อไม่ได้หรือติดขัดตรงไหนก็เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ